วัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Defenders นะฮะวันนี้จะมารีวิวข้อดีข้อเสียแล้วกันนะครับว่า map นี้เนี่ยหลังจากที่ลองเล่นมาทั้งหมดเป็นเวลาเกือบ 48 ชั่วโมงหรือ 2 วันเนี่ยก็ได้ค้นพบอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ตอนนี้เขาก็ปรับอะไรหลาย ๆ อย่างมาเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูข้อดีข้อเสียก่อนละกันนะครับในด้านของ map เนาะในตัว map เนี่ยถามว่า gameplay เหมือน map ที่เรารักที่เราชอบหรือที่เรารอคอยกันไหมก็บอกเลยว่า ไม่นะครับ ไม่ได้มีความเหมือนขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าคล้ายๆเท่านั้นเนาะในด้านของ gameplay นะครับเกมเฉพาะ gameplay นะการวางตัวละครการเลือกตัวละครไปเล่นเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับ map ที่เรารักหรือ map Anime Adventure ในระดับหนึ่งเนื่องจากว่า difficulty หรือระดับความยากของแต่ละด่านนะครับ มันถือว่ามีความยากระดับหนึ่งเลย ถ้าเราเล่นไม่เป็น หรือถ้าเรามีตัวละครที่อาจจะยังไม่เก่งถึงที่สุดเนาะก็ถือว่ามีความยากระดับหนึ่งเลย อันนี้ก็จะเป็นแอบจะเป็นข้อดีนิดๆข้อเสียหน่อย แล้วแต่คนจะคิดนะครับ แต่ส่วนตัวพี่คิดว่ามันเป็น challenge สำหรับเรานะ เป็นความท้าทายที่ดีนะครับ ถือว่าเราได้ลองเล่นอะไรที่มันดูจะยากสักนิดหนึ่งเนาะ แต่ก็ถ้าใครดวงดีได้ mythic เลยก็ถือว่าไม่ยากเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ gameplay นะครับ จริงๆ gameplay มันจะมีกว่านี้อีกนิดหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวเราไปพูดถึง gameplay ในตอนที่พูดถึงข้อเสียแล้วกัน เพราะว่าข้อเสีย gameplay มีเยอะในระดับหนึ่งเลยนะครับที่ลองเล่นมาเนาะ ก็ตอนนี้เขาน่าจะปรับไปหลายอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันข้อดีต่อไปสำหรับ Free to Play นะครับ หลายๆ คนถามเลยว่า เอ้ยพี่ map นี้จะ Free to Play ไหม อาจจะ Pay to Win ไหม เรื่อง Pay to Win เนี่ยนี่ต้องบอกเลยว่าเราหนีไม่พ้นกับอะไรแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทางตัว map เขาจะต้องสร้างรายได้เพื่อที่จะเอารายได้เนี่ยไปพัฒนาต่อ จึงทำให้เขาต้องการเงินที่จะไปทำต่อนั่นเองมันก็เลยหนีเรื่องของ Pay to Win ไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าถามว่า Free to Play เล่นได้ไหม เล่นได้1,000,000%ถ้าเขาไม่ได้ปรับการฟาร์มของให้มันหายากกว่านี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ฟาร์มง่ายมากๆนะตอนนี้นะณตอนนี้เท่านั้นนะครับ จากที่ลองเล่นมาก็ไม่มีอะไรฟาร์มยากเลย แต่ว่าใช้เวลานานในระดับหนึ่งนะ ตอนนี้ได้ฟาร์มจนถึงจะการันตีในขั้นท้ายๆแล้วนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งในเกมแบบนี้เลยคือเรื่องระบบตู้นะครับ จะมีตัวรับตามตู้ที่รีนะครับเห็นไหมมันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกว่าเอ้ย mythic ออกเท่าไหร่ตัวรับ มีโอกาสเปอร์เซ็นต์ออกนะครับ แต่ไม่บอกเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็จะมีตัวรับตามตู้นะครับ จะมีเป็นฮาคาริกับ ซองจินอูตอนนี้นะตอนนี้จะมีอยู่แค่ 2 ตัวเท่านั้น ในตอนเปิดนะไม่รู้ว่ามีไหมนะครับ แล้วข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับแบบนี้เลย ไม่อยากว่าจะจำกัดเป็นหัวข้อแต่เดี๋ยวเยอะเกินนะฮะก็เลยเอาเป็นว่าเรามาพูดทั้งหมดแล้วกันลองนับดูว่ามีกี่หัวข้อเนาะเราสามารถดู shiny โดยที่เราไม่จำเป็นต้องได้นะครับ อันนี้โคตรจะดีเลย แล้วก็ตัวละครที่เรายังไม่ได้เราก็ดูได้เหมือนกันนะครับ ว่าเอ้ยเนี่ยรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ตอน EVO กับไม่ EVO เนี่ยเป็นยังไงต่างกันขนาดไหน แต่จากที่ดูก็ EVO แล้วก็ไม่ได้ต่างจากเดิมนอกจากการเปลี่ยนชื่อนะครับ ที่เห็นนะแล้วก็ เหมือนจะมี cosmetic ด้วย แต่ว่าตอนนี้ยังทำตัว EVO ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้นั่นเองนะฮะอันนี้ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เกลือจริงๆนะ ไปฟาร์มดาวแล้วไม่ยอมได้ดาวที่มันต้องการสักทีนะนี่เลยนะครับเห็นไหมเราจะดูรูปลักษณ์ตัว shiny ได้แล้วก็รูปลักษณ์ตัว shiny ตอน EVO ได้นี่นะครับมันก็จะเป็นข้อดีในด้านของ quality of life ไหมอันนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ แต่ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่เนาะ ต่อมาข้อดีต่อมานะครับ ในด้านของล็อบบี้เนี่ยถือว่า clean นะครับ ถือว่าดูง่ายเลยนะฮะเขาจะแยกเป็นหมวดหมู่ให้ชัดเจนนะ จะมีด้านของ Summon Play Challenge Raid Extra Zone แล้วก็เป็น Trading นั่นเองอันนี้ก็จะดูง่ายมากๆนะครับว่าเอ้ยเนี่ยแต่ละโซนเป็นยังไงนะครับ ในโซนของ Trading เนี่ยจะต้องเลเวล10 ขึ้นไปถึงจะเข้าไปได้ แต่ตอนนี้พี่ว่า60ละ แล้วก็ในด้านของการตั้งค่านะครับ เราจะพูดถึงข้อดีกันก่อน แล้วเดี๋ยวข้อเสียเราค่อยไปย้ำกันทีหลังนะฮะ <laughs> การตั้งค่าเราสามารถปรับข้างนอกได้เลย โดยที่ไม่ต้องเข้าไปในเกมแล้วปรับนะครับ บาง map อย่างเช่น Anime Adventure นะครับ เราจะยกตัวอย่างมาเนาะ เราตั้งข้างนอกไม่ได้นะครับ Anime Last Stand ก็เป็น All Star ก็เป็นนะครับ ที่เราไม่สามารถปิดเอฟเฟกต์ตัวละครได้เลย หรือว่าต้องเข้าไปก่อนถึงจะปิดนู่นปิดนี่ปิดนั่นได้นะครับ แต่อันนี้ปิดได้เลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่ามันแอบจะดีนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจเข้าไปในเกมแล้วตั้งค่าเนาะนี่นะครับประมาณนี้ และปุ่มวาร์ปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาน่าจะหมดข้อดีละอันจริงข้อดีมันจะมีมากกว่านี้อีกนิดๆหน่อยในด้านของ challenge ที่มี3 challenge ให้ลงถ้าเทียบกับอีก map ที่เคยเปิดแล้วก็ปิดไปเนี่ยโดนปิดไปนะครับ มันจะมีแค่ challenge เดียวต่อครึ่งชั่วโมง แต่อันนี้เป็น3 challenge ต่อ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็เพิ่มมาอีกอันนึง แต่คิดว่าถ้ามันเป็น 4 นะครับในความคิดของตัวเองนะ ถ้ามันเป็น4 challenge ใน 1 ชั่วโมงจะเป็นอะไรที่ดีกว่านี้มากนะครับ มันย่นระยะเวลาในการเล่นได้ เพราะว่าของที่ใช้ในการทำตัวละครมันใช้เยอะมากนะครับ เยอะแบบเยอะมากเลยเมื่อกี้เสียงหลงเลยโทษทีนะครับนี่ ของที่ใช้ EVO ตัวละครเนี่ยเยอะนะครับ เยอะในระดับหนึ่งเลย มันแล้วแต่ตัวละครด้วยนะ อย่างเช่นตัวชินอนนะครับที่เป็น Sharpshooter ตัวนี้เนี่ยใช้ของ EVO 2 ชิ้น แต่ว่าแต่ละชิ้นของมันเนี่ยใช้ของฟาร์มเยอะมากนะครับ เยอะแบบเยอะจริงๆนะนี่เลยนะครับ อันนี้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นใช้อยู่ที่ราคา 13,000นะครับ ใช้ดาว 7 5 15 1 6นะฮะตามสีของมันนะเนาะ นี่นะครับถือว่าใช้เยอะเลยนะ จากที่ลองลงมานะครับ มันเยอะมากจริงๆนะ <laughs> ก็ เลยรู้สึกว่าแอบจะอยากให้มีสีสักสี่ challenge นะเออก็แล้วแต่คนจะคิดกันนะครับตรงนี้ อ่ะข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งสุดท้ายและในด้านของ Free to Play แล้วก็คนเล่นที่รู้สึกว่าอยาก AFK นี้หน่อยนะครับ จริงๆมันมีข้อเสียในด้านของตรงนี้อยู่เนาะในด้านของ gameplay ก็ถ้าเราจะฟาร์มของนะครับ สายฟรีที่รู้สึกว่าดีเลยก็คือเราสามารถฟาร์ม reroll ใน Infinity ได้นั่นเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องเติมสักบาทเลยก็ฟาร์มได้นะครับไอ้ trade crystal reroll ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าดีมากนะครับโคตรดีนะระบบคิวก็นำพาความสบายให้ได้ไหมก็ตอนนี้ยังไม่มีเหตุผลอะไรมาก เพราะว่าพี่อยู่คนเดียวนะฮะต้องรอหลายๆคนมาเล่นด้วยก่อนเนาะ quest ที่สายฟรีชอบก็จะเป็น quest diary กับ quest weekly แต่ว่าเสียดายที่เขาไม่มี quest ทั้งหมดมาให้นะครับแบบ all time อะไรอย่างนี้นะครับแบบ quest อีกหัวข้อหนึ่งจริงๆอยากให้มีนะครับแบบเก็บ damage summon ตัวละคร evo ตัวละครนะครับ up level ตัวละครอะไรพวกนี้มีก็ดีนะครับนี่เขากลายเป็น VIP หล่อ Robux นะครับด้วย Robux เนาะมันจะเพิ่ม quest มาให้เราอีก2 quest ได้เพชรแบบนิดๆหน่อยเนาะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของคนเติมนะครับแต่ว่าแพทพาร์ทมันถาวรเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ gameplay ทั้งข้อดีและข้อเสียเลยละกันนะครับข้อดีอันดับแรกที่เห็นเลยคือในด้านของ UI ที่โคตรดีนะครับเห็นไหมอันนี้คือเขาปรับมารอบหนึ่งแล้วนะครับอันนี้ก็คือเพิ่งปรับเลยเมื่อช่วงกลางวันนี้นะครับหรือว่าก่อนอาทิตย์นะครับเขาปรับมาตรงที่ทำให้ UI เนี่ยดูง่ายขึ้นเห็นไหมตัวมันจะใหญ่ขึ้นนะครับจากที่เห็นนะแต่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งสำหรับ gameplay เลยคือไม่มีปุ่ม replay ใน Infinity Mode ข้อดีใน gameplay เนี่ยมีเยอะนะครับแต่ข้อเสียก็มีเยอะเช่นกันเดี๋ยวเรามาพูดข้อดีข้อเสียกันเลยละกันนะครับใน gameplay นะอันนี้เราขอแยกเป็นหมวดหมู่สักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราพูดถึงข้อดีก่อนแล้วกันมันเหลืออีกไม่กี่ข้อแล้ว นี่มันเหมือนจะอวยนะแต่จริงๆข้อเสียเดี๋ยวจะพูดเยอะกว่านี้อีกนะครับแต่จริงก็เอาให้มันอยู่ในเวลาที่กำหนดนะครับไม่อยากให้มันยาวเกินเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเนาะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราอคติกับเกมแต่จากที่ลองเล่นมาเกือบ2วันเนี่ยก็รู้เลยนะครับว่ามันเป็นข้อเสียในระยะยาวแน่นอนนะครับข้อดีของ gameplay คือเล่นง่ายนะครับเล่นง่ายถามว่าเล่นง่ายยังไงเราสามารถเลือกวางตัวละครที่ยืนเนินเนี่ยเยอะได้นะครับเนี่ยแม้มันจะมีขอบเขตให้เราวางแบบเยอะมาก มีแค่บาง map นะครับเรียกได้ว่าบาง map เท่านั้นที่มันจะกำหนดขอบเขตในการวางได้แบบนี้นะครับมันส่วนมากมันจะแบบวางแบบอึดอัดนะครับตัวยืนเนินตัวยืนฮิวเนี่ยมันจะหาที่วางยากนะครับมันจะดูอึดอัดไปหน่อยเนาะถ้าเราใช้ตัวยืนเนินแต่แบบนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ก็ประมาณนี้ทั้งหมดอันนี้น่าจะเป็นข้อดีหลายๆข้อนะครับเดี๋ยวเรามาฟังข้อเสียกันก่อนแล้วกันเอาจริงมีดีกว่านั้นแต่ก็ขี้เกียจพูดถึงแล้วเพราะมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมันเป็น basic ของเกมที่ควรมีอยู่แล้วนะครับจากที่พูดไปตอนต้นเดี๋ยวเรามาดูข้อเสียกันนะครับข้อเสียอันดับแรกของ gameplay เลยคือหน้า UI ตัวละครนะครับส่วนตัวคิดว่าแอบจะดูยากไปหน่อยและเราต้องซูมจอเพื่อที่จะให้มันใหญ่ขึ้นนะครับถ้าเราซูมออกมันก็จะเล็กลง นี่ก็จะเป็นข้อเสียที่แบบมีผลโคตรๆเลยเขาไม่ยอมปรับสักทีนะครับเพราะว่าเขาอยากมีความ unique เป็นของตัวเองนะครับส่วนตัวได้ suggest ไปแล้วว่าเอ้ยอยากให้ทำแบบนี้ให้ทำแบบนั้นนะครับลองแนะนำไปแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนเกมเปิดจะปรับไหมนะครับจริงๆไม่จำเป็นต้องทำ UI ใหม่นะครับแต่อยากให้เพิ่มเป็นหน้าการ setting แล้วก็โชว์ UI upgrade on top left นะครับ top right top left ก็หรือว่า left right นะครับ ก็ถามว่ามันแปลว่าอะไรก็คือการที่ทำให้ UI อัปเกรดตัวละครมาอยู่ด้านซ้ายมือโดยที่ไม่ต้องมานั่งมองตัวละครอันนี้จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับจากที่ลองเล่นใน AA มาถือว่าเป็น Quality of Life อย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับในด้านของ gameplay ที่ทำให้เราเล่นได้สนุกมากขึ้นโดยที่เอ้ยไม่ต้องไปนั่ง แบบต้องไปนั่งหันหน้ามองตัวละครรอคลิกตลอดเวลาอย่างนั้นจะยากเกินไป และข้อเสียอย่างหนึ่งเลยคือการปรับโจมตีตัวละครเนี่ยมาไม่ครบนะครับ แล้วก็อาจจะปรับยากนิดนึงจากที่ลองเล่น Anime Crossover มา มันจะมีเป็นลูกศรเลื่อนซ้ายเลื่อนหลัง แต่นั้นเข้าใจได้ว่าเอ้ยมันเป็นแล้วแต่ map นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียเลยคือไม่มีปรับ weakness นะครับอ่ะ weakness weakness ไม่รู้อ่านว่าไงนะ ก็คือปรับตัวที่เลือดน้อยสุดนะครับอ่ะตอนนี้เราอาจจะยังไม่เห็นผลมากเพราะว่าตัวละครมันจะดู OP แต่ว่าถ้าในอนาคตมีพวกโหมดอะไรที่มันดูยากๆเข้ามา แล้วก็ไม่มีโหมดไม่มีการปรับให้โจมตีตัวที่เลือดน้อยสุดเนี่ยถือว่าน่ากลัวมากนะครับอาจจะมีตัวฮิวขึ้นมาที่เอ้ยถ้าเราไม่ฆ่ามันก่อนมันจะฮิวให้เพื่อนอะไรแบบนี้แล้วเลือดมันเหลือน้อยเราไม่สามารถปรับโจมตีมันได้ อันนี้ก็น่ากลัวนะครับก็รู้สึกว่านี่จะเป็นข้อเสียที่แอบรุนแรงเลยในการอัปเกรดตัวละครแล้วก็เป็น quality of life อะเนาะอันนี้ก็จะเป็น quality of life อย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งในโหมด gameplay นะครับก็คือใน Infinity ไม่มีปุ่ม Replay อันนี้โคตรแย่นะครับที่รู้สึกว่าเอ๊ะมันทำมาให้ไม่มีทำไมไม่รู้นะครับอ่ะเนาะอันนี้ก็ บอกได้เลยว่าเป็นข้อเสียที่รุนแรงมากๆนะครับหลายๆข้อที่พูดไปเนาะแต่ก็มันแล้วแต่ความคิดเห็นของคนเนาะเอ้ยเนี่ยจะเป็นแบบเอ้ยกันคน AFK กันคนได้ตัวละครไปขายมากเกินไปง่ายเกินไปอะไรพวกนี้นะแต่ก็แล้วแต่คนจะคิดอันนี้บอกเลยว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวที่ลองเล่นมานะครับจริงข้อเสียมันจะมีมากกว่านี้แต่ว่าเขากำลังปรับปรุงอยู่ก็เลยขอยังไม่พูดถึงที่มันเยอะกว่านี้เนาะ ถ้าให้พูดถึงที่เยอะกว่านี้ก็จะเป็นในด้านของไอเทมที่บางอันแอบจะหายากเกินไปนะที่มันไม่ควรจะหายากขนาดนั้นนะครับอย่างเช่นเพชรนี่ครับ <laughs> ถามว่าเพชรหายากไหมก็ใช้เวลาประมาณ2วันในการหาการันตี mythic ตัวหนึ่งถ้าเราเล่นแบบไม่บ้าเกมขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าบ้าเกมนะเพราะพี่ปล่อย AFK เกือบทั้งวันนะครับทำ quest ลงอินทำ quest ลงอินทำ quest ลงอินอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะครับจนเกมมาผ่านมา 2-3 วันพี่ก็ยังวน loop อยู่แบบนั้นเลยก็รู้สึกว่าเพชรมันแอบจะหายากไปสักนิดนึงนะครับถามว่าหายากยังไงการลง story นะครับมันใช้เวลาประมาณ 4-5 นาทีในการลงถ้าให้เร็วที่สุดนะครับเราจะได้ทั้งหมด 30 เพชรต่อ 1 ครั้งไม่ว่าจะเล่นโหมด normal หรือ hard นะครับแต่ใน Infinity Mode ที่ไม่มีปุ่ม replay เราจะได้ 10 wave ประมาณ 7-8 เพชรนะครับ 7-8 เพชรนะประมาณนั้นไม่ถึง 10 จากที่ลองเล่นมาเพราะว่า ตอนแรกคิดว่าถึง 10 แต่พอปล่อยมอนเข้าบ้านตอน wave 50 มันได้ประมาณ 470 เพชรเนาะก็ถามว่าหายากบ้างไหมก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ก็ถือว่ามันข้อเสียเลยที่มันไม่มีปุ่ม replay ให้เรานะ โคตรรู้สึกแย่นะครับที่เราไม่สามารถ AFK ใน Infinity ได้ทั้งที่เพชรเนี่ยมันใช้การันตีเยอะในระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่ารอบนึงเนี่ยประมาณ wave หนึ่งเราจะใช้เวลาประมาณ1นาทีต่อ wave อันนี้ประมาณนะครับประมาณ1นาทีต่อ wave เนาะ1นาทีต่อ wave แปลว่าเราจะฟาร์มได้500เพชรต่อ1ชั่วโมงหรือ600เพชรต่อ1ชั่วโมงนะครับมันจะทำให้การหาตัว mythic ของเรา1ตัวเนี่ยใช้เวลานานมากๆนะครับเพราะมันใช้ทั้งหมด 20,000 เพชรนะครับถ้าคนดวงซวยก็ถือว่า ล่อไป 3-4 วันกว่าจะได้สักตัวหนึ่งเลยนะครับก็ถือว่าใช้เวลาแอบจะเยอะเกินไปนะครับทั้งที่ ตัวละครมันก็มาเยอะใน patch แรกเลย แล้วก็ของ EVO เนี่ยทำยากด้วยนะครับแต่ก็อาจจะเป็นทำให้ตัวละครหาง่ายขึ้นหรือเปล่าไม่ใช่หาง่ายขึ้นสิมีมูลค่ามากขึ้นนะครับมีค่ามากขึ้น แต่จริงมองว่าถ้าสุดท้ายแล้วเริ่มต้นมาเรามีเพชรให้สุ่ม roll ฟรี1ครั้ง ทุกคนก็จะรี ID หากันได้นะครับ ก็เลยรู้สึกว่าไออันเนี้ยมันไม่จำเป็นไม่สำคัญเลยนะครับ แต่ถามว่าการหาเพชรยากเนี่ยดีไหมถือว่าดี แต่ก็ยากเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับ map ที่เพิ่งเปิดแล้วก็โดนขโมยไปก็เป็นในด้านของ Anime Fantasy เนาะ การฟาร์มเพชรถือว่า Anime Fantasy ฟาร์มง่ายกว่าด้วยนะครับ อันนี้บอกเลยว่าฟาร์มง่ายกว่านะ ถ้าเทียบกันแล้วนะครับ เพราะว่าในด้านของ Anime Fantasy เนี่ยมีปุ่ม replay นะครับ Infinity ลงไม่ยากมากและได้เพชรเยอะตามเวลาที่ควรจะเป็น 2 ชั่วโมงเราได้ทั้งหมด 2,000 เพชร แต่อันนี้ 1 ชั่วโมงได้แค่ 500 เพชรนะครับ600 เพชรเนาะก็เลยรู้สึกว่ามันนานเกินไปนะครับ ก็รอบประมาณ 30 วัน แต่ก็อย่างที่บอกนะครับเขาคงอาจจะยึดให้มันเป็นแบบ มีมูลค่ามากขึ้นนะให้ตัวมันมีค่ามากขึ้นนะครับ แต่ส่วนตัวคิดว่าแม่งนานเกินนะครับ อันนี้ขนาดเล่นแบบหูตาเหลือกทำ quest ของ weekly เสร็จหมดแล้วนะครับ นี่ยังรู้สึกว่าฟาร์มเพชรนานมากเลยนะครับ แต่ก็ว่าไม่ได้นะครับ อันนี้มันแล้วแต่ความชอบของคนเนาะทางเกมเขาก็เสียเงินไปเยอะเขาก็คงอยากได้เงินเยอะนะครับ แล้วก็ในด้านของ trading เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ทั้งมีข้อดีทั้งข้อเสียนะครับ ข้อดีคือเราสามารถเทรดตัวละครได้ตั้งแต่เวล10ข้อเสียคือ เราจะหาตัวละครง่ายเกินถ้าเรามีตังค์นะครับการแต่ว่าบอกเลยพ่อค้าน่าจะชอบอะไรใน map นี้เยอะในด้านของการเทรดเนาะเพราะว่าการเทรดนะจะสามารถเทรดได้ทั้งของ EVO item นะครับ item EVO นะครับไอพวกดาวที่เอาไว้ EVO ว่าตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรับตัว mythic เนี่ยหาได้หมดเลยนะครับในการเทรดนะก่อนเปิดนะครับ อันนี้ก่อนเปิดที่เขาบอกไว้แล้วก็จากที่ลองทดสอบเทรดมา เทรดได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะที่เขาทำให้ฟาร์มนานน่ะอาจจะเป็นเพราะเหตุผลด้านนี้หรือเปล่า แต่สุดท้ายเราสามารถรี ID เพื่อที่จะเอามาฟาร์มเลเวล10เลเวลแค่แป๊บเดียว โดยที่ให้ได้ mythic หรือตัวรับมาก็ได้นะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันง่ายเกินไป <laughs> แล้วก็เห็นเขากำหนดเลเวลนะครับในหน้าของ mythic เนี่ยเลเวลอยู่ที่ 20 ถึงจะเทรดได้นะครับ เปิดเทรดตอนเลเวล10นะครับ20 เทรด mythic กับตัวรับได้ ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ สุดท้ายแล้วเราก็สามารถรี ID มาหาได้หรือเปล่า โดยที่ไม่ต้องใช้เวลาเล่นเกมมันเลยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่า มันจะดีในหน้าของพ่อค้าซะมากกว่าสำหรับผู้เล่นของเราก็ใช้เวลาฟาร์มนานเกินนะครับ คนที่จะตั้งหลักปัก ID ก็แนะนำให้หาเป็นพวก Almighty ไปเลย แล้วก็ค่อยมาเล่นจริงๆจัง ถ้าเขาแจกโค้ดแล้วก็ให้เป็นโค้ด reroll นะแต่ก็ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นข้อดีข้อเสีย เดี๋ยวค่อยพูดถึงเพิ่มกันทีหลัง มันคลิปเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับ ข้อดีสุดท้ายนะครับ ที่รู้สึกว่าแจ่มเลยคือในด้านของการกด Shift P ที่สามารถ ถอดมุมกล้องตัวละครได้โดยที่ไม่โดนล็อกไว้นะครับ ก็เราก็จะสามารถทำ แบบมุมความสวยเลื่อนฉากเลื่อนนู่นเลื่อนนี่นั่นให้ดูแบบอิสระแบบ 3D เลยนะครับ แบบไม่ใช่ 3D สิ เรียกว่า Free camera นะครับfree cam เนาะแต่สุดท้ายแล้วโหมดเนี้ยมันก็ไว้สำหรับคนที่ทำคอนเทนต์เป็น content creator เนาะเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงหลังจากคลิปนี้เดี๋ยวจะตัดไปให้ตอนที่ลองทำแบบ ลองทำมุมกล้องที่มันเป็นถอดหัวแบบนี้แล้วก็ทำเป็น feel แบบ trailer ให้นะครับนี่เนาะ ก็ลองตัดไปบ้างแล้วนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อดีข้อเสียของแบบนี้ใครคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์ไว้ได้เนาะหลังจากที่ได้ดูพี่เล่นไปช่วงหนึ่งตอน stream นะครับก็ลองดูว่าชอบกันไหมหรือว่าคิดตามคิดเห็นยังไงกันคอมเมนต์ไว้ได้นะครับไม่มีการว่ากันเนาะแล้วก็รักษาคำหรือว่ารักษาคำพูดในคอมเมนต์นิดนึงไม่อยากให้มันหยาบเกินไปนะครับวันนี้บอกไว้เฉยๆเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ถ้ารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ